สวัสดีครับพบกับผมนะครับอนุชาลงไมเตอร์วันนี้ครับเรามารีวิวนะครับเป็นรถเก่าศูนย์นะครับมือ2นะครับอีกหนึ่งรายการนะครับที่ท่านออกใหม่ป้ายแดงนะครับราคาอยู่ที่1ล้านต้นๆอันนี้ในกรณีรถป้ายแดงนะแต่วันนี้เรามาจำหน่ายมือ2นะครับ 6,000 ชั่วโมงนะครับราคาในบอกตรงว่าเพียงไม่กี่แสนบาทถ้าลงไปรับฟังกันดู รายการนี้ครับเป็นแบรนด์นะครับ SANY นะครับรุ่นนะครับ SY 35 U นะครับมีระบบลาย piping อเนกประสงค์นะครับรถผ่านการใช้งานมาแล้วเพียงแค่ 6,000 กว่าชั่วโมงเท่านั้น แล้วก็รายการนี้ครับเรามีการเก็บงานนะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับเช็คระบบไฟช่วงลงช่วงล่างตรงไหนชำรุดนะครับทางร้านนะครับมีการเก็บงานนะครับให้เป็นที่เรียบร้อยท่านสามารถเอาไปลงงานนะครับหรือใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็รายการนี้นะครับคือท่านออกใหม่ป้ายแดงอย่างที่ผมบอกเบื้องต้นนะครับราคาอยู่ที่1ล้านต้นๆแต่วันนี้นะครับผมพร้อมจำหน่ายนะครับเป็นมือ2สภาพดีๆคุณภาพแบบนี้ผมจำหน่ายเพียงแค่ 380,000 บาทเท่านั้นรายการนี้มีรายการเดียวหมดแล้วหมดเลยนะครับและมีลาย piping ด้วยนะครับแล้วก็สินค้านะครับรายการนี้เรารวมบริการจัดส่งนะครับให้ท่านถึงหน้าบ้านโดยไม่มีคิดค่าบริการแต่อย่างใด แล้วก็รายการนี้นะครับผมบอกไว้เลยว่าใครได้ไปคุ้มๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสเปคของเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ของยันมานะครับท่านรู้อยู่แล้วว่าเครื่องยนต์ของยันมาเนี่ยจะนิยมสำหรับพวกสายรถ3ตันเป็นอย่างมากอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโคมัสุฮิเดชินะครับ XCMG นะครับ SANY นะครับรวมไปถึงทาเคชินะครับหลายๆแบรนด์หลายๆค่ายเลยนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องยนต์ของยันมาเพราะว่ายันมาเนี่ย ในบรรดา3ตันเนี่ยยกย่องให้เป็นเครื่องยนต์ที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็รายการนี้นะครับคือเป็นเครื่องยนต์รหัสโค้ดลงว่า 3TNV 88 ด้วยนะครับลูกสูบโต88 เมตรนะครับเครื่องยนต์ดีเซล3สูบหัวฉีดนะครับระบบไอเล็กระบายความร้อนนะครับด้วยหม้อน้ำนะครับส่วนรูปแบบปั๊มไฮดรอลิกนะครับเป็นรูปแบบปั๊มนิ้วนะครับมีคอยล์ร้อนไฮดรอลิกด้วยแล้วก็ส่วนรูปแบบนะครับ พวก control สั่งการนะครับเป็น control สั้นนะครับสั่งการนะครับโดยระบบน้ำมันหน้าปัดหน้าจอเป็น LED แบบจอสีดูง่ายดูเรียบหรูนะครับดูไฮโซเลยนะครับแล้วรายการนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเป็นรถที่มีความเร็วความไวนะครับขนาดความเร็วความไวเนี่ยผมให้เลยนะครับอยู่ที่9เต็ม10นะครับความอึดความคงทนตัวนี้อยู่ที่8เต็ม10และเรื่องการหาอะไหล่การเข้าถึงของช่างนะครับบอกตรงว่าไม่ยากนะครับเพราะว่าอะไหล่เนี่ยเกินกาดในเมืองไทยแล้วก็ช่างเข้าถึงเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากอะไรเพราะรถเนี่ย มันอาจจะดูเหมือนคล้ายๆว่าไฟฟ้าเยอะแต่จริงๆไม่มีไฟฟ้ามากมายนะครับมันก็เป็นระบบเหมือนพวกทั่วๆไปเหมือนพวก MR ทั่วๆไปเลยนะครับไม่ได้มีโซยนอยอะไรมากมายมีแค่ safety control อุปกรณ์นู่นนี่อะไรเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับซึ่งไม่น่ากลัวทางร้านเราก็มีจำหน่ายเรื่องอะไรอยู่แล้วนะครับราคานี้นะครับอย่ารอช้ามีคันเดียวหมดแล้วหมดเลยนะครับผมบอกไว้เลยว่ารถคันนี้เดิมๆชั่วโมงแท้ๆนะครับไม่มีการกอแต่อย่างใดและเป็นหนึ่งรายการนะครับที่ผมบอกไว้เลยว่าได้ไปสุดคุ้มเอกสารนะครับเป็นชุดจำหน่ายซะด้วยนะครับสามารถนำไปจดทะเบียนได้ในอนาคตเลยนะครับซื้อมาขายไปนะครับตัวนี้ก็ยังได้อยู่นะครับเพราะว่าราคา 380,000 ท่านลองคิดดูออกหมายป้ายแดงล้านต้นๆแต่รายการนี้ 380,000 นะครับรวมจะส่งให้อีกนะครับแล้วก็เงื่อนไขทุกๆอย่างนะครับท่านจองมาจำกับเราเนี่ยเพียง 50,000 บาทและส่วนที่เหลือนะครับผมจะไปเก็บหน้างานหรือเก็บหน้าบ้านลูกค้าในส่วนของ ค่าใช้จ่ายส่วนที่เหลือนะครับมีทีมงานไปสอนวิธีการใช้วิธีการดูแลหน้าบ้านลูกค้า ลูกค้าอยากซื้ออะไรเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าเป็นเกียร์ยาง หัวเจาะดิน หัวแยกคอนกรีตอุปกรณ์ต่างๆครับทางร้านมีจำหน่ายนะครับครบองค์ประกอบนะครับ ท่านใดนะครับสนใจในสินค้ารายการนี้นะครับ ผมเชื่อมั่นว่าอยู่ไม่นานนะ มีคันเดียวหมดแล้วหมดเลย สำหรับวันนี้นะครับ ผมอนุชานะครับ รุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ